ผมชื่อคิม เป็นนักเรียนม.ปลายธรรมดาคนหนึ่ง แต่โชคดี มีแม่ที่รักผมมาก ส่วนพ่อผม จากไปตั้งแต่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ความฝันของผมก็เหมือนเด็กม.ปลายทุกคนนั่นแหละ คืออยากเข้ามหาวิทยาลัย อยากเรียนในคณะที่ชอบ อยากเป็นกราฟิกดีไซเนอร์
ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ เพียงวันเดียวเพิ่มขึ้น 190 คนครับซึ่งคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทาง
สวัสดีครับ
อ๋อกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ยเป็นไงบ้างล่ะวันเนี้ย
ก็เหมือนเดิมอ่ะแม่ วันนี้โรงเรียนเขาแจกแมสด้วยแล้วเอามาให้
อืมดีเนาะช่วงนี้ยังหาแมสลำบากอยู่ เออนี่ดูข่าวบ้างไหมเนี่ยว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีเพราะโควิดเนี่ยเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยนะใส่แมสด้วยถ้าไปไหนมาไหนอ่ะรู้ไหมเนี่ยเออนี่ก็รีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ
แม่ คอมคิมไปไหนอ่ะ
แม่ขอโทษคิมแม่เอาคอมคิมไปจำนำอ่ะ
แล้วแม่เอาไปจำนำทำไม รู้ไหมในนั้นมันมีอะไรสำคัญกับคิมมากแค่ไหนอ่ะ
แม่ขอโทษคิมแต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ทำแบบนี้เราก็จะไม่มีเงินกันแล้วนะลูกช่วงนี้อ่ะรายได้ที่แม่เคยได้เยอะอ่ะแม่ก็ได้น้อยลง
แล้วถ้าไม่มีคอมอ่ะ คิมจะเข้ามหาลัยยังไง อนาคตคิมอ่ะ
เอ้าไอ้เคมเชื่อมทำอะไรบนดาดฟ้าวะ
เป็นไรปะเนี่ย มีอะไรก็เล่าให้ฟังได้นะ
เรื่องมันยาวอ่ะ เรื่องมันก็จะมานี้เว้ย
เออไม่อยากคิดมาก
ทีเองก็เกินไปว่ะเบาๆบ้าง
พวกแกก็รู้เราทุ่มเทกับเรื่องเข้ามหาลัยมากแค่ไหนอะถ้าเราเข้าได้อะแม่เราก็จะสบายเว้ย ไม่ต้องมานั่งลำบาก
เมื่อถึงขนาดนี้แล้ว เองก็สู้ต่อไปนะเพื่อน
ขอบใจพวกเองมากนะเว้ย
เออไม่เป็นไร แต่ว่าอยู่กับพวกเราสักมวนหน่อยเปล่า
ไม่ดีกว่าวะ
เฮ้ยเพื่อนใจเครียดเว้ย
สักหน่อยมะ
ไม่ดีกว่าวะเพื่อนเจอกันกลับบ้านแล้ว
ไปไหนมา ทำไมทั้งตัวมีแต่กลิ่นบุหรี่แบบนี้ ไปสูบบุหรี่มาใช่ไหม
เปล่าคิมไม่ได้สูบ
ไม่เชื่อหรอกโกหกแม่
คิมไม่ได้สูบจริงนะแม่
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะแม่ไม่เชื่อหรอกนะว่าไม่ได้สูบอ่ะ หลักฐานมันก็เห็นหนูทนโทษ
ก็คิมไม่ได้สูบจริงๆ
ไม่เชื่อ แกอยากเป็นเหมือนพ่อแกใช่ปะที่พ่อแกตายก็เพราะบุหรี่นั่นแหละ
เพราะแม่เป็นแบบนี้ไงพ่อถึงได้ตายอ่ะ
หลังจากที่แม่ตบหน้าผม ผมกลับขึ้นไปบนดาดฟ้าอีกครั้ง นาทีนั้นเอง ผมตัดสินใจ ลองสูบบุหรี่ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ทำไมแม่ไม่ให้ผมสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่ ทำให้ผมต้องสูญเสียหลายอย่าง สูญเสียโอกาส ความฝัน และความสัมพันธ์ในบ้าน